สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้ตามมาดูนะครับ รถพ่วง รถพ่วงสายบุญนะครับ นี่มากับทีมงานช่างเอี่ยว หรือว่าน้องแคท โอ้ ขับรถ ฝีมือครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับ ว่าใครขับ ดูครับ นี่มาเอาดินนะครับ มาเอาดินกับทีมงานเรา ดั้มซิ่งดินระเบิด โอ้ แต่สวย หลบ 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 ตัวใหญ่มา ตัวเล็กหลบ <laughs> โอ้ แต่สวยใส่เกียร์ถอยแล้ว ไม่ไหว นี่ โอ้ เดี๋ยวไปดูเสี่ยคริสตักขึ้นรถพ่วง นี่เจ้า SK 200 เรานี่ครั้งแรก ครั้งแรกเลยนะครับนี่ กับการขับ ตักใส่รถพ่วง เอาเข้าซอยก่อนแต่สวย นี่ต้องหลบให้ เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าใครขับกันแน่ จะเป็นน้องแคทหรือว่าจะเป็นช่างเอี่ยว โอ้ ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง เอา โรเบิร์ตหลบ ไอ้โรเบิร์ต เอา ไอ้โรเบิร์ตไม่หลบ ให้รถใหญ่หลบ โอ้ แม่ โอ้ ขับลงทางเลย ผมว่าสไตล์ขับนี่ ผมว่าช่างเอี่ยวแน่นอน เดี๋ยวเราตามไปดูครับ ตามไปดู เขาว่าเป็นผู้หญิงนะครับ น้องแคท น้องแคท นี่ก็เห็นแต่ในช่อง YouTube ของทางทีมงาน นี่วันนี้ก็มีโอกาสเห็นตัวจริง นี่มาเอาดินไปช่วยนะครับ ทางผู้ยากไร้นะครับ นำทีมโดยช่างเอี่ยว อันนี้ผมขี่มอไซค์เด้อพี่น้องเด้อ กล้องอาจจะสั่นๆ หน่อย ไปเลย ไปเลย เอา บ่ไปล่ะ นี่ SK 200 นะครับ เจอกันกับ โอ้ รถพ่วง ทำไมมันขับง่ายปานนี้ พี่น้อง ดู อยากลงตรงไหนก็ลง นี่ดูทางอย่างนี้ยังลงได้ ไม่ เก่าจริงเก่าจริง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะ ตักกันยังไงจะลงไปยังไง เดี๋ยวเขาจะถอยมาเอาดินยังไงครับนี่ เอา ทำไมไปนู่นล่ะ ถอยมาโลด นี่ให้ถอยลงบ่อเลยพี่น้อง มาดูว่าสาวแคทขับเองหรือเปล่าถ้าสาวแคทขับเองนี่ผมว่าโอ้โหสุดจัดเจ๋งเลย นี่วิ่งเข้ามาบ่อเมื่อกี้ สุดจัดจริงๆ แต่ท่านผมดูสไตล์การขับผมว่าช่างเอี่ยวนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าใครขับคันนี้เดี๋ยวจะเคาะกระจกเปิดดูดิ มาเลยมาเลยย่าแซมวิ่ง ก็ติดสถานการณ์ครับแซมวิ่ง เอาเลยเลยเลยมาเลยมาเลย อุ้ย สาวแคทสาวแคทขับเอง หักโลดหักโลดไปทางใดล่ะ โบกไม่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นี่ผู้หญิง อย่าว่าแต่ผู้ชายเก่งเลยครับสมัยนี้ผู้หญิงนี่ทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยววันน้องแคทเขาจะไปทางไหนโอ้ โอ้ <laughs> ที่ลงล่างเลยจะอยู่ข้างบนล่ะ ลงล่างบ่ล่ะ ลงล่างเอาหัวมานี่
ลงล่างเลย
เออ
เอาละครับมาดูกันครับ
โอ้ ดูเขาขับ
ตีวงครับตีวง
ขับแบบไหนของเขานี่
ว่าจะถอยลงไปข้างล่าง
นั่นแหละมาเนี่ยขึ้นเนี่ยถอยดากเข้าไป
ประวัติศาสตร์ครับเอารถพ่วงมาเอาดินครับ
นี่ครั้งแรกเจ้า200เราตักขึ้น รถพ่วง เดี๋ยว นี่
ได้ไหม
ได้ เดินหน้าไปโหลด
ไม่พอหรอ
ฮะ เฮ้ยวนไปโน่นเลยดีกว่า ตักอ้อมโน่นดีกว่ามันยาก เดี๋ยว อ้อมไปโน่นเลย เฮ้ย โน่นอ้อมไปโน่นไปใส่นู่นเลยแล้วก็ขับออกมานี่ ผมดูว่าคุณฝีมือไม่ถึงหรอกไปโน่นเลย เออ ฝีมือไม่ถึงอะดูไปแล้ววนไปวนมาอยู่นี่แหละ
เสียสูบขึ้นเลยครับ
โอ้วนไปโน่นเลย มือ ไปโน่น ผมนึกว่าน้องแคทขับแม่ช่างเอี่ยว เฮ้ยให้มันอ้อมไปโน่นเลยแล้วไปเข้าโน่นเลย อ้อมไปลงทางโน่นใหม่เลย
มาซื้อดินแล้วก็ไปจอดรออยู่ข้างหน้า
ไอ้แชมป์ บอกให้อ้อมไปลงโน่นแล้วไปเข้าโน่นมาใหม่เลย
รถมาคันเดียวครับแต่ว่าคนมาเยอะเลยเนี่ย
เออ ช่างเอียวแน่นอนสไตล์เนี่ยผมดูไม่ผิดนะว่าน้องแคทจะขับสไตล์นี้ได้ยังไง เปิดตูมาตกใจหมดเลย ไปเลยอ้อมไปโน่นเลยอ้อมไปโน่นเลย อ้อมไปโลด ไปเลยไปเลย ไปเลยเลยเลย ไปโลด เออ ไปเลยมาลงนี่ลงนี่ไปโน่น
เนี่ย เดินหน้าไปนี่ไม่ได้บอกนี่นะ ตั้งลำนี่แล้วถอย
ฮะ นี่เอารถพ่วงมายากอย่างนี้แหละพี่น้อง นี่เตรียมรอแล้ว เจ้า200เรา เตรียมจกใส่จกใส่ เอานี่ทรงนี้แหละ นี่น้องแคทน้องแคท โอ้สวยครับสวย ถอยลงไปโน่นก่อนเอ้ย เอ้ยใส่ตัวแม่ก่อนนะลูกใส่ทีหลังถอยไปเลย นี่ แจ๋วแจ๋ว โอ้ เอ้ยพอ โอ้ไปแนวไหนดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าว่าใครเป็นใคร เจ้าโมเจ้าโมขับมาคือ
ไป
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านยังไงผมเข้ามาได้เนี่ย
เสียเวลาครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงคุณยังถ่ายยังไม่ถึง
<laughs> โอ้ นี่ รถของน้องแคทเขา สวย สวยทั้งรถสวยทั้งคนอีไทยจอ โน่ทีมงานจอดรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สายบุญสายบุญเขามาเอาดิน ไม่เป็นไรเสียเวลานิดหนึ่ง ทีมงานเรายังวิ่งอยู่นะครับนี่ นู่นู่มือนู่ อี อีมือละบองเอว เอ้ยเดินหน้านิดนึงก่อนวะ เอ้ยแช่ไม่เรียกไอ้คิดให้หน่อยเด้ นี่เจ้าของรถครับน้องแคท เอ๊ะแจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆ นี่ผู้หญิงขับ10 ล้อเคยมีที่ไหน นี่ แจ๋ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่กับทีมงานสายบุญกับ10 ล้อพ่วงน้องแคท นะครับสวัสดีครับผม